เกมละครชีวิตจริง Big Brother ไอ ที วี Thailand เป็นเรียลลิตี้โชว์ที่นำคน สิบสอง คนซึ่งมีพื้นฐานชีวิตที่แตกต่างกันมาใช้ชีวิตร่วมกันโดยมีเป้าหมายให้ผู้ชมได้มองเห็นภาพสะท้อนของพฤติกรรมมนุษย์ที่หลากหลายเพื่อการเรียนรู้การใช้ชีวิต ผู้ที่สามารถปรับตัวให้ได้รับการยอมรับจากสมาชิกในบ้านและผู้ชมทั่วประเทศคือผู้ชนะทั้งในบ้าน Big Brother และในโลกแห่งความเป็นจริงโปรดใช้วิจารณญาณในการชมและตัดสินว่าพฤติกรรมใดควรหลีกเลี่ยงและพฤติกรรมใดควรส่งเสริม สถานีโทรทัศน์ ไอ ที วี ร่วมกับบริษัทกันตนากรุ๊ปจำกัดมหาชน น้ำยาบ้วนปากซิสเทมมา โออิชิกรีนทีนินจา เสนอ
ยืนขึ้นมาลุกขึ้นมาเราจะพร้อมก้าวเดินเผชิญโชคชะตาท้าและทายชีวิตคือเกมจะง่ายได้ดังที่ฝันไว้หรือมันยากเย็นเท่าใดก็ขอลองลุยมันต่อไป ทุกคนจะมารวมหัวใจ เล่นเกมชีวิตของจริงใช่นิยาย
เสนอโดยใหม่น้ำยาบ้วนปากซิสเทมมาไม่รุนแรงไม่เผ็ดไม่แสบปาก
เกลียดมากๆเลยอะ
ไอ้เจฟนี่ยังไม่กล้าคุยกับพี่หวานเลยนะหน้าไม่กล้าไม่มองเลยอะ
ยังจะมีคนกดให้ฉันเพราะเกลียดแก
บีวีครับพรุ่งนี้ขอเป็น
อ๋อถึงว่าแกสงบปากสงบคำในกันโนรา
โอ๊ยกระลาแตกเลยว่ะกระลาแตก
โอ๊ยตายหาแล้ว โอ๊ยมันลืมไม่ได้พี่หวานมันแสบ
หลังจากโจก้าวเดินออกไปจากบ้าน Big Brother ในเช้าวันที่ หกสิบหก ของการแข่งขันจำนวนสมาชิกในบ้าน Big Brother จึงเหลืออยู่เพียง แปด คนเท่านั้นและบูก็ยังคงเดินหน้าที่จะแกล้งติ๊กต่อไป
นิสัยไม่ดี ไม่น่ากลับมาเลยน่าจะอยู่ที่นู่นนานๆ อันนี้มันน้ำยาลูก
แกล้งกันไปแกล้งกันมายิ่งเล่นก็ยิ่งแรงจนสาวติ๊กออกอาการงอนหนุ่มบูขึ้นมาจริงๆซะแล้วจนล่วงเลยมาถึงช่วงออกกำลังกายเช้าสาวติ๊กก็ยังไม่หายงอน
เกลียดมากๆเลยอะไม่ชอบเลย
เกลียดบ้า
ในขณะที่สมาชิกคนอื่นๆออกกำลังกายอยู่บูก็คิดท่าบริหารกล้ามเนื้อแขนขึ้นมาได้โดยการโยนหมวกใบโปรดของติ๊กขึ้นไปบนหลังคาซึ่งก็ยิ่งทำให้ติ๊กโกรธบูมากขึ้น ติ๊กยิ่งโกรธบูก็ยิ่งสนุกหลังจากออกกำลังกายบูก็ยังตามมาแกล้งติ๊กต่อแต่ติ๊กไม่ยอมถูกแกล้งอยู่ฝ่ายเดียวเธอจึงหาทางตอบโต้บูกลับ
ถ้าคิดว่าจะต้องช่วยหรือไม่ช่วยล่ะ ถ้าคิดว่าไม่ต้องช่วยก็เข้าไปในบ้าน
พี่ก็ตอบเป็นดีๆเป็นไหมน่ะ
ไม่เป็น เจ๊ว่าเขาซักเองเป็น เขาไม่ใช่คุณชายที่ซักผ้าเองไม่เป็น ให้คนโน้นคนนี้ซักให้ สบาย ไอ้นู่นก็ไม่ทำไอ้นี่ก็ไม่ทำสบายจานก็ไม่เห็นเคยล้างสักใบ น้ำต้นไม้ก็ไม่เคยเห็นรถ บ้านก็ไม่เคยเห็นถู
อังทองอังทอง
แต่บูก็โต้กลับทันควันด้วยการแซวติ๊กถึงความสัมพันธ์กับอันทอนเพื่อนสมาชิกบ้านบิ๊กบราเธอร์สวีเดน
ถ้าเขาก็เป็นเพื่อนที่ดีด้วย
เพื่อนกันแต่คนเดียวที่ได้เสื้อนะเจฟ เจฟไม่ใช่เพื่อนเขาเหรอ
ทำไมอะเพื่อนได้เสื้อไม่ได้หรอก็เพื่อนสนิทอะในนี้ตะวันสนิทกับติ๊กมากที่สุดอะทำไมอะ
พี่โอก็เป็นเพื่อนแอนทอนไม่ใช่เหรอ ทำไมไม่ได้เสื้อ มีคนอื่นได้ด้วยป่ะมีใครได้
สนิทกับติ๊กเป็น
เป็นไรพูดให้จบดิ
เวทีวาทีระหว่างบูกับติ๊กยังคงเข้มข้นและมาเปิดฉากใหม่กันต่อที่โต๊ะอาหาร
ติ๊กฝรั่ง
เดี๋ยวกินข้าวก่อนพี่กลับ
พี่เขาไม่กินฝรั่งอันนี้หรอกพี่เขาแค่กินฝรั่งจากสวีเดน เจฟเอาฝรั่งวะ ฝรั่งไทยอ่ะ ไม่ เอา ติ๊กไม่ได้ ติ๊กกินแค่ฝรั่งจากสวีเดน
มันเปรียบเทียบกันไม่ได้อยู่แล้วอ่ะ
เนาะ
ฝรั่งสวีเดนมันก็ต้องดีกว่า
หวานได้เชื่อบ้างป่ะ เอาเข้าไปเขาให้เชื่อบ้างป่ะ
ขอแล้วไม่ให้ ตัวติ๊กนะ
พี่โอได้เชื่อป่ะ หวานก็ไม่ได้เนาะ
ที่ห้องนอนหญิงซึ่งตอนนี้มีแค่เพียงติ๊กกับหวานเท่านั้นติ๊กจึงถือโอกาสนี้คุยกับหวานด้วยความรู้สึกของเธอที่คิดว่าหวานเปลี่ยนไป
ไอ้เจฟนี่ยังไม่กล้าคุยกับพี่หวานเลยนะ หน้าไม่กล้าไม่มองเลยอะ
ไม่ใช่หรอกเมื่อวานติ๊กก็จะพูดกับพี่หวานแล้วแต่ติ๊กรู้สึกว่าพี่หวานแบบ เป็นเปลี่ยนไป
อ๋อพี่หวานไม่ได้เปลี่ยนไปหรอกแต่เพียงแค่ว่า
มัน มันแปลกไปอ่ะติ๊กเลยไม่พูดดีกว่า
พี่หวานไม่ได้แปลกไปหรอกติ๊กแต่เพียงแค่ว่าเมื่อวานเนี้ยพี่หวานอยากคุยกับบอมเบย์เฉยๆไง
พี่หวานแปลกไป
อ่าพี่หวานอยาก
ติ๊กสังเกตได้
พี่หวานอยากพี่หวาน
จากการพูดจาก จากแบบ การกระทำอะไรอย่างเงี้ย
พี่หวานว่าพี่หวานน่ะไม่ได้แปลกไปหรอก แต่เพื่อนๆน่ะเข้าหาพี่หวานน่ะแปลกไป
ไม่ใช่หรอก
ถ้าติ๊กไม่แปลกก็นั่นก็คือตัว
ติ๊กก็ไม่แปลกหรอกแต่ว่า
แต่ถ้าตัวติ๊กไม่แปลกก็คือไม่แปลก
แต่ว่าเมื่อวานที่ติ๊กพูดกับพี่หวานหรือว่าอะไรเงี้ยติ๊กก็รู้สึกได้ว่า เฮ้ยอะไรวะ อะไรอะไม่เข้าใจงงติ๊กยังพูดกับพี่บอมเบย์ว่า พี่บอมเบย์ พี่หวานเขาเป็นอะไรมากกว่า
และระหว่างการสนทนาติ๊กก็ได้พยายามที่จะบอกกับหวานว่าคนที่น่าจะถูกเสนอชื่อในครั้งนี้น่าจะเป็นเธอมากกว่าหวาน
อาทิตย์นี้ต้องเป็นติ๊กติ๊กยังคุยกับเจฟเลยว่าอาทิตย์นี้
และดูเหมือนว่าเมื่อติ๊กยิ่งพูดมันก็ยิ่งเชื่อมโยงไปถึงเรื่องของการเสนอชื่อเพื่อนสมาชิกของเธอในห้องเปิดใจ
แต่พี่
แล้วติ๊กก็ไม่ได้แบบ เนื้อพี่หวานด้วย
ไม่ไม่ไม่ต้องพูดหรอกไม่ต้องพูดหรอกตรงนี้พี่หวานไม่ได้นะ
ติ๊กก็ไม่ได้แบบ
เออ
ไม่ได้แบบคิดอะไรแบบว่า
เออแต่ตัวแต่ตัว
พี่หวานพี่หวานจะเป็นอะไรยังไงอะไร
ไม่
ก็ไม่ได้คิดว่าพี่หวาน
เพราะว่าพี่หวานรู้ว่าเป็นพี่หวานเพราะอะไรรู้ไหมติ๊ก
อืม
มันชัดเจนแล้วไงคนเราเหลือน้อยแล้วในบ้านหลังเนี้ย
อ่าฮะ
เข้าใจป่ะ มันชัดเจนแล้วไง
ก็รู้สึกว่าดูเปลี่ยนไป จากที่เราเห็นก็เปลี่ยนไปเลยนะครับ
เขาโดน โหวตออกจากบ้านอะไรเงี้ยติ๊กว่าพี่เขาเปลี่ยนไป
ผมแบบ อยากให้เขาเป็นตัวของตัวเองครับเพราะว่า มันก็เป็นแค่เกมอะครับ
ถึงเขาจะบอกว่าเขาไม่คิดมากเนี่ย ก็คงมีอะไรที่อยู่ลึกๆในใจของเขานะครับเพราะว่าคุณหวานเขาเป็นคนเซนซิทีฟเหมือนกัน
จริงๆนกก็เคยเขียนลงไปในไดอารี่แล้วนะคะว่าเออหวานอะอยู่ดีๆก็มาทำดีกับนกในวันที่โจเข้ามา แล้วหวานก็ยังพูดขึ้นมาว่าทำไมอยู่ดีๆอ่ะโจถึงไม่เล่นกับหวานเลยทำไมโจไปรู้อะไรมาจากข้างนอกหรอหวานพูดอย่างนี้ขึ้นมามันทำให้นกสะกิดใจแล้วก็หวานก็เข้ามาทำดีกับนกนกก็เลยรอดูหวานไงคะก็อยู่ดีๆไม่เคยดีกับเราเลยอ่ะอยู่ดีๆก็มาดีด้วย ก็เลยก็คือยังให้โอกาสเขาไงคะเพราะนกก็ไม่ได้เสนอชื่อเขา
หวานไม่ได้กังวลเลยค่ะคนอื่นอาจจะมองว่าหวานแบบออกไปแน่ๆเนี่ยออกไปแน่แต่ความแต่ความรู้สึกของหวานหวานถึงหวานจะแบบจะมีแฟนคลับไม่มีแฟนคลับคนรักมากรักน้อยขนาดไหนถึงจะเป็นมดตัวเล็กๆในกลุ่มในบ้านหลังเนี้ยแต่หวานก็ภูมิใจมดก็ล้มช้างได้หวานก็ยังภูมิใจหวานก็ยังเชื่อมั่นในในคนที่เขารักหวานหวานก็ยังเชื่อมั่น
ในขณะเดียวกันโอ้เป็นเพียงคนเดียวที่ดูจะมีอารมณ์สนุกสนานซึ่งนั่นก็คงเป็นเพราะว่าเขาคิดหาทางวางแผนแกล้งเพื่อนออกแล้วด้วยการคิดค้นผสมโลออนสูตรใหม่สูตรน้ำส้มสายชู หลังทำโลออนสูตรน้ำส้มสายชูเสร็จโอ้ก็รีบนำมาวางไว้บนโต๊ะเครื่องแป้งในห้องนอนชายเพื่อหวังที่จะแกล้งบอมเบย์ทันที
บอมเบย์คิดถึงบูไหมบูไม่อยู่ เนาะ
โกหกป๋ามีแฟนใหม่
จริงๆคิดถึง
ก็ยังคุยกันอยู่เนาะแต่เพียงแค่ว่าแบบไม่ค่อยไม่ค่อยพูด ทีวีเฉยๆอะ
เนี่ยเห็นไหม
อะไรอ่ะ
โอ้ดูดิ
อะไรอ่ะ
กระเทียม
ดีนะที่เราแบบว่า
นั่นอะไรอ่ะ
ไม่รู้เกิดฉุกใจอะไรขึ้นมา
ไม่เป็นไรขวดอะไรอ่ะ
ไม่ทาโลออน
อ๋อ โอ้โหฝาทาเป็นกระเทียม
ปกติทา
กลิ่นกระเทียมเลย
เมื่อเช้าจะทาแล้วแต่ขี้เกียจ
แต่ดูเหมือนว่าแผนการแกล้งเพื่อนหนนี้ของโอ้จะล้มเหลวเพราะบอมเบย์รู้ทันซะก่อนแต่โอ้ยังมีแผนสองสำรองเตรียมพร้อมรออยู่และคราวนี้ผู้ที่เดินเข้ามาตกหลุมพรางที่โอ้ขุดเอาไว้ก็คือหวานนั่นเอง โอ้ทำตัวเนียนมากจนหวานเข้าใจผิดคิดว่าคนที่วางกับดักไว้นั้นคือบอมเบย์
ทำไม อะไร อะไร นุ่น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 
ดูนะคะประชาชนดูมันพริกไทยค่ะมันพริกไทยค่ะ เข้าไปเต็มๆมันก็พุ่งเข้ามาเต็มไปหมดเลย รู้สึกแสบเข้าไปในแสบแสบไปหมดเลยค่ะข้างซ้ายนะคะแต่ข้างขวาไม่เป็นเราไม่เป็นไรมีข้างซ้ายข้างเดียวค่ะตอนแรกหวันนึกว่าบอมเบย์เอาฝายาดมปลาใส่ บอมเบย์เลยแต่เขาก็บอกไม่ใช่แต่เสร็จไปเห็นพี่โออ่ะเห็นพี่โอเขามีแบบ มีปฏิกิริยาทันทีเลยเงี้ยสะใจถูกใจเงี้ยก็รู้เลยว่าต้องเป็นพี่โอแน่นอน
ตอนแรกกะจะแกล้งคุณบอมเบย์ครับแล้วเผอิญลืมนึกไปว่า คุณหวานใช้ยาดมอยู่ผมก็ต้องขอโทษด้วยครับที่คุณรับวิบากกรรมจากการแกล้งคุณบอมไปครับ ผมขอโทษจริงๆ
สนับสนุนโดยน้ำยาบ้วนปากซิสเทมมา ผลิตภัณฑ์ฟอเร่
นี่จะมีคนกดให้ฉันเพราะเกลียดแก
อ๋อถึงว่าแกสงบปากสงบคำในกโนรา
โอ๊ยกระลาแตกเลยว่ะกระลาแตก
โอ๊ยตายหาแล้ว
อ้ายมันลืมไม่ได้พี่หวานมันแสบ